มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนขอนแก่นถามโตโน่ ขอนแก่นน้ำท่วมทำไมไม่มาช่วย ไปสร้างภาระอยู่นครพนม เรียกได้ว่าเกิดกระแสดราม่ามากมาย แต่ว่าโตโน่ก็ได้หาสนใจคำพูดเหล่านั้นนะคะ ยังคงเดินหน้าเตรียมตัวว่ายน้ำข้ามโขงต่อไป และล่าสุดค่ะพบว่าเงินบริจาคยอดอยู่ที่ 7 ล้านบาทแล้วนะคะ ล่าสุดในทวิตเตอร์แฮชแท็กโตโน่ยังคงติดเทรนด์อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ซึ่งมีชาวทวิตเตอร์รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความระบุว่าในเพจคนขอนแก่น บ้านเจ้าของน้ำกระท่วมเด้ คือบอกมาช่วย มาว่ายน้ำข้ามเขื่อนอุบลรัตน์ก็ได้เด้อหมอ เรียกได้ว่าคอมเมนต์เดือดทีเดียวค่ะ คนขอนแก่นถามโตโน่ ขอนแก่นน้ำท่วมทำไมไม่มาช่วย ไปสร้างภาระอยู่นครพนม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ